ชมครับ อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับวันนี้คุณณภัทรเขาจะพาไปดูสุดยอดเทคโนโลยี แต่จะเป็นเทคโนโลยีอะไรติดตามได้กับช่วงที่นี่มีสุขครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่มีสุขกับผมเช่นเคยนะพัฒน์ธีรดิษฐากุลนะฮะในวันนี้เรามีสุดยอดเทคโนโลยีที่หลายคนเฝ้ารอมานานนะฮะกับพี่ผู้ชงสวัสดีครับพี่ผู้ชงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วสุดยอดแท็บเล็ตที่โอ้โหก่อนหน้านี้ขายดีของหมดไปหลายรอบมาก
เห็นไหม
อ่า
ถ้าไม่ดีคงไม่หมด
ใช่ฮะ
ดังนั้นเนี่ยต้องเป็นของดี
ครับ
ถึงจะหมด
เออ
และที่สำคัญนะหมดเร็วด้วยนะ
เออ
เราให้ร้อยสายเนี่ย
ครับ
หมดก่อนสองนาที
แป๊บเดียว
แล้วก็โทรมาต่อว่าและและแบบว่าวีนอะเยอะมาก
เออ
ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของช่องนี้มานานแล้ว <laughs> ทำไมหมดเวลาเร็วจัง
ครับ
ผมโทรไปแป๊บเดียวเขาบอกหมดแล้วของขาดตลาดแล้ว
เออ
วันนี้อะตามคำเรียกร้องเราก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้าคุณอาที่ให้ความศรัทธาต่อสินค้าและตัวของผม
ครับ อ่า
ผมอยู่ในการทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
สิบกว่าปีครับ
อืม
ไม่เคยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ครับ
เราอยู่ได้ด้วยประชาชนวันนี้เราเลยเอา นี่ฮะแท็บเล็ตจอใหญ่ใหญ่มากถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ย
โอ้โหสบาย
มามอบและตอบแทนให้
ครับ
รู้ไหมว่าสิ่งที่ดีๆอยู่ในเครื่องนี้อันดับแรกเลยคืออะไรทราบไหมครับ
มีอะไรฮะ
นี่เลย จอท่านผู้ชมจอเนี่ยเขาใหญ่ถึง
จอ
สิบจุดหนึ่ง นิ้วเลยนะ
ครับ
นี่ ที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอทีวีอยู่ในขณะนี้ครับท่านผู้ชมคือแท็บเล็ตรุ่นใหม่
ครับ
ล่าสุดจอมันใหญ่ถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วและที่สำคัญนี่นะที่ท่านถืออยู่ในขณะนี้และที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะท่านผู้ชมครับ
ครับ นี่
ในหนึ่งเครื่องเนี่ยเขาสามารถแบ่งได้เป็นสองจอ
โอ้โหเล่นได้สองจอเลยสบายเลย
ใช่ครับหนึ่งเครื่องแบ่งออกไปเป็นอีกสองจอได้อย่างสบายเลยนะฮะจอแรกก็เอาไว้แบบว่า
ครับ
ทำงานเพื่อการศึกษา
อ่า
อีกจอหนึ่งเอาไว้ดูหนังเอาไว้ฟังเพลง
ครับ
หรือท่านผู้ชมครับทุกวันนี้การตลาดเนี่ยการทำธุรกิจในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ย
ครับ
มันดียิ่งนัก
อ๋อ
นะฮะมันก็เป็น สิ่งที่สำคัญกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ครับ
ไอเอาไว้ทำธุรกิจเพื่อการค้าในแท็บเล็ตจอใหญ่ๆเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยเราเห็นข้อความได้ชัดเจนเลย
อ่า inbox อะไรได้เลยคุยเลย
<laughs> นะฮะดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับธุรกิจจะดำเนินได้ดีเอาแท็บเล็ตเครื่องนี้ไปใช้นะครับเพราะว่าจอมันใหญ่ถึง
ครับ
สิบจุดหนึ่ง นิ้วและในหนึ่งเครื่องมันแบ่งออกไปอีกสองจอและที่สำคัญครับอยู่ในป่าอยู่ในเขาเราก็โทรออกได้
ครับ
อีกสองซิม
โอ้โห
แล้วมันเป็นระบบแบบว่า สี่จี อ่ะ
ครับ
ไอ้ สี่จี เนี่ยมันดี
อืม
มันทำให้การขับเคลื่อนของแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ออนไลน์นะฮะ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม
ครับ
โดยเฉพาะเล่นเกมนะท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆเนี่ยนะฮะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมฮะ
เขา ใช่
โอ้โหใหญ่ดีจังเลย
เขาไหลลื่นมากเขาเล่นเกมได้อย่างไหลลื่น
อ่า ครับ
เอามือไปแตะมันก็เป็นระบบแบบทัชสกรีนนะนะ
อ่า
เล่นเกมดูหนังฟังเพลง เป็นแท็บเล็ตเพื่อการศึกษาเป็นแท็บเล็ตเพื่อแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ไม่พอครับ
ครับ
ซี พี ยู เนี่ยมันแรงมากเป็น
ครับ
เป็นระบบแบบ quad core หนึ่งจุดห้า เลยนะฮะ แล้วก็ ROM แท็บเล็ตที่ดีท่านผู้ชม ความจุของ ROM เนี่ย
ต้องเยอะใช่ไหมฮะ
มันจะต้องเยอะไง
เออ รูปจะได้เยอะเก็บได้เยอะ
เออ ใช่เวลา
วิดีโอต้องได้เยอะอ่า
ใช่ใช่โดยเฉพาะวีโอเราถ่ายยาวๆใช่ไหม
ครับ
เราต้องการถ่ายภาพสินค้าใช่ไหม
อ่า
ไฟล์มันก็จะใหญ่ ROM เนี่ยสำคัญ อย่าว่าแต่ภาพวีโอและภาพนิ่งด้วย
ครับ
ต้องจุได้เป็นพันๆภาพนะเพราะว่าเขาให้
ใช่
ROM เนี่ยมาถึง หกสิบสี่ กิก
โอ้โห สบายเลย
และแบตเตอรี่นะทำงานต่อเนื่องนะแบบถอดปลั๊กนะนะพอชาร์จเต็มแล้วถอดปลั๊กนะ
ครับ อืม
สองถึงสาม ชั่วโมงทำงานไลฟ์สดไปเถอะสบายใจ
นี่
นะฮะเพราะว่าแบตเนี่ยเขาให้มาถึง หกพันสามร้อย มิลลิแอมนี่
ครับ นี่
ตรงนี้นะใครมีปัญหาแบตหมดเร็ว วันนี้เราเอาเครื่องนี้ไปเลยครับใช้คุ้มค่าครับกล้องหน้า
ครับ
เวลาที่เราถ่ายภาพเราต้องการแบบว่าหล่อๆสวยๆและภาพอ่าและภาพต้องคมใช่ป่ะ
อ่า ใช่หน้าใสๆชัดๆเออ ครับ
อันนี้กล้องหน้าให้มาถึง แปด ล้านพิกเซลครับที่แปดล้านพิกเซลไม่พอครับ
โอ้โห นี่ ครับ
กล้องหลังให้ไปเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ กล้องหลังให้ไปอีก สิบสาม ล้านพิกเซล
โอ้โห
มันถ่ายด้วยความคมชัดของ เอช ดี อ่ะ
ครับ
ดังนั้นเวลาที่เราถ่ายภาพเสร็จเราขยายเนี่ยได้ความใหญ่ของภาพถึงขนาดกระดาษ เอ สี่ แล้วครับท่านผู้ชมครับมาเห็นไหม
นี่ พิมพ์ออกมาภาพไม่แตกแน่นอนอ่า
ไม่แตกแล้วกันท่านผู้ชมครับ คุณสมบัติที่บอกไปทั้งหมดเนี้ย
ครับ
ใครเห็นก็ต้องนึกว่าราคาแพงมากมาย
โอ้โหเป็นหมื่นแน่
อ่าแต่วันนี้หมื่นหนึ่งก็ไม่ขาย
เออ ครับ
เก้าพัน แพงไป
อ่า
แปดพัน เจ็ดพัน ดีไหมลดอีกเขาบอกให้ลดอีกอ่า
ลดอีกอ่า
ไม่ขาย เจ็ดพัน ก็แพงไป แต่ว่ารีบจดเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะ
ครับ
ราคาที่เราจะให้เนี่ยรีบจดโทรศัพท์เลยเพราะว่าถูกมากๆ ให้เป็นเจ้าของไปร้อยท่านแรกเนี่ยถ้าโทรติดนะโทรไปที่
ครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ขอย้ำนะฮะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ให้เป็นเจ้าของไปเลยนะครับไม่ถึงหมื่นไม่ถึง
ครับ ฮะ
เก้าพันไม่ถึงแปดพัน
ครับ
ไม่ถึง เจ็ดพัน หกพัน แพงไป ห้าพัน ก็ไม่ขายแล้วนะ
อ่า
สี่พัน ก็ไม่ขาย
ครับ
และที่สำคัญครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งขอย้ำนะท่านผู้ชม ซื้อแท็บเล็ตนะฮะแถมฟรีนาฬิกาสุดสวยหรู
ครับ
ให้เลือกฟรีนะฮะหนึ่งเรือนเลือกไปเลยว่าจะเอาของผู้หญิงหรือของผู้ชายแต่ขออนุญาตคละแบบนะ
ครับ
คละแบบเพราะว่าเดี๋ยวส่งผิดส่งถูกมันจะเสียหายเพราะว่ามันสวยทุกเรือนนะท่านผู้ชม
อ่า เออ
สวยทุกเรือนเรียกว่าแท็บเล็ตอย่างเดียวเนี่ยมันก็คุ้มแล้วใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้ให้นาฬิกาไปด้วยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครั่
นี
บอ้าวซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโทรให้ติดนะครับหลายอ้าอยากรู้ราคานะครั้งหนึ่งในชีวิต
นี่ โอ้ หลายคนอยากรู้ราคาแล้ว ครับ
กับแท็บเล็ตเพื่อการศึกษาเพื่อธุรกิจออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าวันนี้
อ่า ครับ
ให้รางวัลชีวิตนะครับ เก้าพัน แพงไปอย่างที่บอก
อ่า
แปดพัน ก็แพงไปพูดคำไหนคำนั้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ละ
ครับ อ่า
เจ็ดพัน หกพัน ห้าพันสี่พัน
ครับ
ไม่ขายร้อยท่านแรกถ้าโทรติดนะขอย้ำนะเป็นเจ้าของไปเลยครับในราคาเพียง
ครับ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห
บาทนี่
ไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมพี่ผู้ชงเออ
ไม่ได้ฟังผิดครับและที่สำคัญซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องแถมฟรีนาฬิกาหนึ่งเรือน
ครับ เออ นี่
นาฬิกาขออนุญาตคละแบบนะฮะเพราะว่าสวยทุกแบบนะฮะเอาละครับจ่ายเงิน
ครับ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ต้องโทรให้ติดนะ
ครับ
ถ้าโทรไม่ติดเราไม่ให้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดกติกาวัดดวงนะครับใครโทรติดเอาไปเลยและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปโอนเงินที่ไหนนะ
อ่า ครับ อ่า
ใครโทรติดแล้วเนี่ย
ครับ
เราส่งของให้ที่บ้าน
นี่
ชำระค่าสินค้าที่บ้าน
ครับ
แล้วช่วยค่าจัดส่งด้วยสองร้อย
อ่า
สองร้อยนี่ไม่ได้ไปไหนนะ
ครับ
เวลาที่เครื่องแตกหักพังนะฮะเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ภายในเจ็ดวัน
โอ้โห
ถ้าเครื่องมีปัญหาใช้ไปหนึ่งปีซ่อมฟรีค่าแรงเอาละครับคนดูเป็นล้านคนร้อยท่านแรกโทรติดเอาไปครับ
ครับ นี่นะฮะย้ำเบอร์สุดท้ายอีกครั้งหนึ่งฮะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือ
ครับ
ไลน์ แอดนะครับ แอท ทีวี สองศูนย์สองศูนย์ครับท่านผู้ชมครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเห็นว่าดีเห็นแล้วชอบเห็นแล้วอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตนะครับอยากให้รางวัลชีวิตเนี่ยรีบโทรมาก่อนที่จะหมดนะครับ
ครับ ครับ อ่า นี่นะฮะวันนี้ขอบคุณพี่ผู้ชมมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
หมดเวลาของที่นี่มีสุขแล้วนะฮะ ช่วงนี้ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ